ด่าคนอื่นว่า เหลี่ยม ผิดกฎหมายหรือไม่ โรงพักแห่งหนึ่ง ฝนตกปรอยๆ รถกระบะเก่าๆ จอดหน้าสถานี ลุงเพียรเดินกระแทกเท้าเข้ามา สีหน้าโมโห ลุงเพียรตะโกนเสียงแข็ง มือชี้ไปที่พันตำรวจเอกชาญ ตำรวจไม่รับแจ้งความใช่ไหม พวกเอ็งเหลี่ยมใส่ชาวบ้านแบบนี้ได้ยังไง พันตำรวจเอกชาญหันมาอย่างสงบ ยกมือห้ามไม่โต้ทันที ใจเย็นๆก่อนครับลุง ผมแค่ต้องสอบข้อเท็จจริงก่อน ว่ารถที่หายเป็นของใครกันแน่ เพื่อไม่ให้คนบริสุทธิ์เดือดร้อน หนูเมดึงแขนลุงเพียรเบาๆ ลุงคะ ใจเย็นก่อน อย่าไปว่าพี่ตำรวจแบบนั้นเลย ฟังเขาก่อนเถอะ ลุงเพียรสะบัดแขนออก ไม่ต้องมาห้าม ตำรวจสมัยนี้ไม่ทำหน้าที่ ยื้อไปวันๆ บรรยากาศในโรงพักเริ่มเงียบลง ทุกคนหันมามอง ลุงเพียรหน้าแดง แต่ไม่รู้เลยว่าคำพูดที่พ่นออกไปทำให้คนอื่นมองว่าตำรวจไม่ซื่อสัตย์ ศาลจังหวัดหลายเดือนผ่านไป ผู้พิพากษาอ่านคำพิพากษา จำเลยได้กล่าวว่าผู้กำกับเหลี่ยมใส่เราแล้ว
เป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายทำให้เสียชื่อเสียงและศักดิ์ศรี แม้จะโกรธหรือไม่พอใจ ก็ไม่ใช่เหตุให้กล่าวหาว่าเขาไม่สุจริตได้ ศาลจึงพิพากษาลงโทษจำคุก แต่ให้รอการลงโทษ สอง ปี และปรับ สองพัน บาท รวมถึงให้ทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อให้จำเลยตระหนักถึงผลของคำพูด
ลุงเพียรเสียงแผ่วลง ดวงตาสั่นไหว ก้มหน้าช้าๆ ผมไม่คิดว่าพูดแค่คำเดียว จะพาไปไกลถึงขนาดนี้ หนูเม น้ำตาคลอ มองลุงด้วยความห่วงใย ลุงคะ คำพูดบางคำทำร้ายคนได้มากกว่าที่คิดนะคะ พันตำรวจเอกชาญสีหน้าอ่อนลงยิ้มบางๆ ผมไม่ได้โกรธลุงหรอกครับ ผมเข้าใจ แต่อยากให้รู้ว่าคำพูดมีน้ำหนัก และกฎหมายก็ปกป้องเกียรติของทุกคน หน้าบ้านไม้ยามเย็น แสงแดดอ่อนๆ ส่องผ่าน ลุงเพียรนั่งเงียบ มองหลานสาวกวาดลานบ้าน ลุงเพียรพูดกับตัวเองรู้สึกสำนึก ต่อไปนี้ต้องคิดก่อนพูด โกรธแค่ไหน ก็อย่าให้คำพูดพาไปทำร้ายคนอื่น หนูเมย์ยิ้มอ่อนๆ ใช่ค่ะลุง หนูว่ากรรมไม่ได้มาในรูปแบบลึกลับหรอก บางครั้งมันมากับผลที่เราทำเดี๋ยวนั้นเลย อย่างที่ลุงเจอมานี่แหละ ลุงเพียรยิ้มบางๆ เหมือนได้เรียนรู้บทเรียนครั้งใหญ่ เวรกรรมไม่ใช่เรื่องลึกลับ มันคือผลการกระทำในปัจจุบัน คำพูดร้ายๆ สามารถย้อนกลับมาทำร้ายเราได้ทันที การดูหมิ่นเจ้าพนักงานอาจนำไปสู่ความผิดทางอาญา และความโกรธทำให้เราพูดสิ่งที่เสียใจภายหลัง